I try to let go of all of the nonsense that you.
เราชื่อแบมนะคะ วันนี้ก็จะพาไปดู vlog 1วันของเรานะคะ ไปดูกันเลย ถ้าเป็นวันปกตินะคะ เราก็จะเรียนออนไลน์ก็ถ้าไม่มีคาบก็จะทำการบ้านดูทุกคนการบ้านคือเยอะมาก แต่ก็ต้องทำนั่นแหละค่ะ ลองเปิดอะไรเพลินๆฟังระหว่างทำการบ้านดูนะคะ จะทำให้มีไฟทำงานนะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เพื่อนเพิ่งเอาขนมครกมาให้คือเป็นร้านของเพื่อนเองนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปลองตำกันดูนะ คืออร่อยมาก เดี๋ยวจะแปะชื่อเฟซไปให้เลย แต่ว่าถ้าไกลมันก็ไม่ไปส่งนะ เพราะว่าไกลเกิน อร่อยมาก คือแบบอุ๊ย อร่อยจนเนื้อเต้นเลย คือที่เรามองแรงเพราะว่ายายเราพูดผิดนะคะ แล้วมันตลก แล้วก็วันว่างๆของเรานะคะ ก็จะอ่านนิยายแล้วก็อินไปกับมันค่ะ ดูหน้าตาก็รู้ว่ามันเศร้ามากทุกคน <laughs> วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดี เราชื่อนัชชา ชื่อเล่นโฟส วันนี้เราจะพามาดูว่าเราทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็ทำงานไปจ้า พักมาดูคลิปพี่เอกบ้างละกัน แล้วก็เล่นกับน้องแมวที่แสนจะซุกซน
สวัสดี อุ๊ย สิวเด่นจัง ช่างมัน สวัสดี เราชื่อพาย วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งวันของเรานะ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะเรียนออนไลน์ แล้วก็เวลาว่างเราก็จะนั่งทำงาน ดูดิ งานเยอะมาก แล้วเราก็จะหาอะไรดูไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ตัวเองหลับ นั่นแหละหนึ่งวันของเราก็ไม่มีอะไรมากหรอก มีแต่งานกับงาน ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นเกม เพราะว่าเรานั่งทำงาน นั่นแหละ บ๊ายบายนะ
สวัสดีครับผมนายวิภพมีแดงนะครับผมวันนี้ก็ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรประจำวันของผมนะมั้ง กิจวัตรประจำวันของผมก็
อย่างแรกเลย ผมก็จะมาทำการบ้านนะครับผมก็ งานก็เป็นงาน มีหลายวิชาเลย ซึ่งมันก็เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผม ก็ขอตัวไปทำก่อนนะครับ บาย
ส่วนเวลาว่างๆผมก็จะ
ก็จะวาดรูป โอ๊ยหล่น วาดรูปครับผมเวลาว่างๆผมก็จะมานั่งสเก็ตภาพวาดรูปเล่นนะครับผม มันก็ ต้องว่างจริงๆนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้สเก็ตภาพเล่นสักเท่าไหร่ เลยฝีมือตก โอเคครับ บายไปพบกันใหม่นะครับ
เวลาว่างๆจริงๆของผมก็น่าจะเล่นเกมนะครับผมก็
ถ้าเพื่อนชวนเล่นผมก็จะเล่นนะครับผม ส่วนมากเพื่อนก็จะชวนเล่นจะพวกเกมนี้แล้วก็นี้ ครับผม แล้วก็ ไว้พบกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ
สวัสดี เราชื่อสุตาจิตฮร ชื่อเล่นชื่อกุ้ง อายุ 19 ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 เวลาว่างก็จะนั่งทำการบ้าน ทำจนกว่าจะเสร็จ เพราะการบ้านเยอะเกินทำไม่ไหว ถ้าเบื่อการบ้านแล้วเราก็จะมาพักดูซีรีส์กัน ถ้าเป็นวันหยุดเราก็จะไปเที่ยวร้านคาเฟ่ไปนั่งชิลๆอยู่ที่ร้าน
Hi หวัดดี เราชื่อมิ้นนะคะ มาดูการ vlog หนึ่งวันมิ้นทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือปั่นงานจ้า มิ้นก็จะปั่นงานแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็แวะเล่นน้องหมาแป๊บนึง น้องตัวนี้นะคะก็คือน้องโคกค่ะ ซุกซนมากเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ตอนเย็นนะคะ มิ้นก็จะรดต้นไม้นะคะ เป็นประจำทุกๆวันเลยค่ะ
Gets kick.
ต้นไม้เขียวขจีแบบนี้สดชื่นสบายตามากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมนายพัทรชนนท์ใจแก้วทีนะครับอยู่ม.6/3นะครับ ชื่อเล่นชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึง ว่าหนึ่งวันในช่วงโควิดเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ วันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ เราเกริ่นก็เลยว่าตื่นมาผมตื่นสายตื่น6เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่6 โมงตื่นเที่ยงหรือว่าบ่ายนี่แหละครับ ตื่นแบบว่านอนให้เต็มอิ่มเลย แล้วก็ตื่นมาทำธุระส่วนตัวอะไรจนถึงทำธุระส่วนตัวทำการวงกันบ้างจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ จากทุ่มหนึ่งนั้นก็อาบน้ำอาบน้ำกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่ผมทำทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำอะไรกันบ้าง กิจกรรมที่ผมทำทุกๆวันนะครับ ก็นั่งอ่านหนังสือครับ เป็นหนังสือ พวกระบบการเงินของโลกนะครับบิตคอยมันจะเป็นพวก เปลือกหอย การล่มสลายของเปลือกหอย เปลือกหอยที่เขาใช้มา ทำสกุลเงินกันนะครับ สมัยเมื่อก่อนนะเปลือกหอยพวกเหรียญโลหะอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็เล่มใหญ่อยู่ยังอ่านไม่จบเลยครับ แล้วก็ อีกเขาเรียกว่าไงอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะเป็นคนที่มานั่งเทรดคริปโตนะครับ เทรดคริปโตนะไม่ใช่เทรดหุ้นนะครับ เทรดคริปโตนะครับ ก็ความเสี่ยงสูงเหมือนกัน แต่ก็แบบว่าพยายามหาความรู้หาทางที่ใช่ของตัวเองนะครับ ก็เรียนรู้กับตัวเองไปนะครับ โอเค แต่ว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมานั่งเทรดหรอกนะครับ จะเทรดตามที่ตัวเองอยากเทรดเทรดตามอารมณ์มากกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะนั่งดู YouTube เล่นเกมกับหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอแรก เห็นไหมครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ชีวิตประจำวันผมก็จะวนลูปไปแบบนี้ทุกๆวันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now.